เดินตูดบิดมากตอนนี้ผู้ชายล้อมห้าคนนะคิดดูทุกคน
โอ้โห โอ
บันไดขั้นที่หกที่เจ็ดโอ้โห
้
เจอเจ้าชายอีกแล้วจุ๊บจุ๊บ
ฮอตมาก
<coughs> คอมันจะไม่ค่อยชุ่มฉ่ำเท่าไหร่นะคะก็ขอน้องๆทางบ้านนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้อีบาโวสองแปดด้วย โอ้โหคือครื้นเหลือเกินอยู่ในเกมมันนะพี่ทิม
Makeover Run
ก็ตอนนี้นะคะเราเปิดกล่องปริศนาได้เจ้าหญิงมาทั้งหมดสี่คนแล้วนะมีลาพันเซลมีเซเลอร์มูนมีสโนไวท์แล้วก็มีเอลซ่าแล้วพี่อีฟนะคะต้องเปิดกล่องเซอร์ไพรส์ทั้งหมดดูว่าเป็นเจ้าหญิงอะไรบ้างปะพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์และไป วิ่งกันเลยจ้าโอ้โหเก็บเพชรค่ะโอ้โหเดินแบบ เดินแบบไม่มีรู้จะพูดคำไหนอ่ะพูดอุ้ยเป็นเอลซ่าอีกแล้วเหรอระวังมีคนน้ำสาดนะคะเดินแบบเร็วมากทุกคนแล้วมีผู้ชายเดินตามนะ
เอ้าไม่ได้ใส่ชุดเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ย ข้างล่างอ่ะใช่แต่ข้างบนอ่ะไม่ใช่
เอ้า
โอ้ยดูดูท่าเต้นดูท่าเต้นดูท่าเต้นฮะ
เธอ ดูเอลซ่าชุดอะไรข้างบน
เหมือนเสื้อผ้าคีริ้วอ่ะ
อ้าวได้กุญแจมาแล้วนะจ๊ะหนึ่งสองเปิดเอ้าเจ้าหญิงหายไปไหนอ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
เนี่ยเจ้าหญิงคนเนี้ยเอ้า ได้หมดแล้วคุณเจ้าหญิง
เจ้าหญิงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครรู้ชื่อบ้างว่าเขาคือเจ้าหญิงอะไร
โอ้อียิปต์เหรอเจ้าหญิงอียิปต์เนี่ย
มีเหรอในการ์ตูนอะไม่รู้อะเข้าไปตอนนี้คือสภาพสโลสเลมากเอามาแล้วค่ะเมื่อคืนคือไม่ได้อาบน้ำนะ
โอ้
อุ้ยเต็มโจอุ้ยระวังอย่าเปียกฝนเปียกฝนอุ้ยเปิดแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยผู้ชายมาแล้วผู้ชายมาแล้วตามแล้วเออให้เอาเป็นชุดกระโปรงเหรอ
ตายละ จุบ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 
ชุดกระโปรงเหรออ่าเขาบอกให้เอาอะไรอ่ะ
เอ้าไม่ไม่ได้ใส่อะเมื่อกี้อะ
เฮ้ยไม่ได้เหรอไม่ทันไม่ทันเหรอ
ปุ๊บ
ทันทันทันอุ้ยไม่ทันน่ะ
โอ้ดูใส่ชุด
ไม่ทันเลยชุดไม่ทันเลยอ่ะด้านล่างคือเปลือยมาก นี่ดูท่าเต้นนี่
มีการชี้หน้าด้วย
บอกเธอเธอไปอาบน้ำก่อนนะ
เอออย่าเพิ่งเข้ามา
กลิ่นตูดของเธอเอ้ยไม่ใช่กลิ่นตดเอ้ยไม่ใช่กลิ่นก้นของเธอมันหึงห่างมากพร้อมแล้วโอ้โหมีผู้ชายยืนรออยู่
โอ้โหเมฆฝน
รองเท้าได้รองเท้าได้แล้ว
โอเค
อาใส่วิกนิดนึงโอ้โหผู้ชายเดินตามจีบทุกคน
อือหือ
นี่ใส่อะไรอ่ะเอ้ยเสื้อเสื้อเฮ้ยมีคนอาบอืม
มาดิครับ ชนเลย
ดีนะว่ามีคนอุ้ยมีมีคนกลางกลางร่มให้อ่ะสวยขนาดไหนอ่ะเดินหลบนิดนึงเดินหลบนิดนึง
เฮ้ย เออ ไม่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  เฮ้ย
ได้ไหมได้ไหมอุ้ยไม่ได้อ่ะโหเละเล
โอ้โห
ยมาสภาพแบบสโลสเลมากๆเลยอ่ะเดินมาโอ้โหเฮ้ยระวังมีคนกางร่มให้โอ้โหอย่างเท่
โอ้ มีกลางกลางร่ม
คาถาคาถาเฮ้ยได้ไหมเฮ้ยเกือบได้อ่ะได้แล้วอ่ะ
โอ้โห
จะได้แต้มไหมขึ้นไปบันไดที่เฮ้ยเจอเจ้าชายแล้ว
เย
อ๋อ้จุ๊บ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 ฉันเหนื่อยมากๆเลย ฉันต้องผ่าน
อ่ะพอก่อน
อ๋อ <laughs> ชุดเดิมเหรอ
<laughs> อุ้ย โอ้ยมีบันไดเข้ามา
แต่ว่ามีบันไดเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีตอนนั้นขี้หมูนะคะทุกคน
ใช่ <laughs>
อ่ะผู้ชายมาเร็ว
ชนสิครับ
นี่ ไปเอากุญแจชุดวิวิกอะได้แล้วใช่ไหม
ได้มาแล้วได้มาแล้วอ่ะเอ้ย
โอ้โห เฮ้ยได้ไหม
ได้อยู่ได้มาหมดแล้ว
ระวังระวังระวังเออเดินหลบเดินหลบนิดนึงรองเท้ารองเท้าต้องได้
จวบ
ไอ้ขึ้นบันไดโอ้โหสีชมพูด้วยมีคาถารองรับ
อื
เดินตูดบิดมากตอนนี้อืมผู้ชายล้อมห้าคนนะคิดดูทุกคน
ม โอ้โห โอ
บันไดขั้น้ที่หกที่เจ็ดโอ้โห เจอเจ้าชายอีกแล้วจุ๊บจุ๊บ
ฮอตมาก อ้าวเจ้าชายคนละคนอ่ะ
เป็นคนหลายใจ เข้าใจบ้างไหม
อย่าบอกนะโอ้ยได้แล้ว new skin นะคะเป็นผู้หญิงตาสีฟ้าโอ้ยเป็นนักรบเลยอ่ะพี่ทิม
โอ้ย Free Fire ปะเนี่ย
ใช่ใช่ Free Fire ปะเนี่ย
โอ้สุดยอดอ่ะ
ใช่ใช่ Free Fire หรือเปล่าเกมอะไรอ่ะพี่ทิม
อะไรวะเนี่ย
<laughs> รู้จักรู้จักโอ้โหเดินแบบสโลสเลอีกแล้วนะฮะขึ้นบันได้มา
โอ้โห เอ ย เอาแล้วครับเริ่มเทแล้วครับ
ขึ้นบันไดมาขึ้นบันไดมาอุ้ยมีผู้ชายเดินตาม
เอ้ยเอ้ย
ต้องหลบต้องหลบอ่ะเก็บสะสมเพชรใส่วิกโอ้โห
นี่
เปิดกุญแจมีค้อนไหมได้ค้อนมาอันนึงเฮ้ยระวังโดนโอ้โหเละหมดแล้วชุดตอนนี้ คือแบบด่านมันเริ่มยากแล้วแบบทางมันเริ่มยาวขึ้นสังเกตนะ ต้องเดินต้องเดินหลบได้แล้วได้แล้วชุดได้แล้วโอ้ยผู้ชายเดินตามสองคน สะสมเพชรขึ้นมาแล้วครับลงบันไดสไลด์ไปเดินแบบนางงามจักรวาลมากเลย
เลเวลที่สิบเก้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าสะสมกุญแจเนี่ยได้ครบหมดหรือเปล่า โอเคได้มาแล้วนะจังหวะนี้
ขึ้นบันไดครับ
โดดไป
สับขาหลอก
เออ
เออผู้ชายสามคน บริหารยังไง
เฮ้ย
โอ้ยซิกแซกซิกแซก
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ขึ้นบันไดนะคะ
ข้างหน้าต้องการผมมีหมดแล้ว
แล้วก็ลงบันได ผมจะได้ไหมผมมันเหม็นอะ
มีหมดแล้ว
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นมีเฮ้ยอุ้ยโอ้โห
แหม มาดิครับมาดิครับแหมจะชน
นางนางแหมแม่งจะน้ำสาดอะไรคิดดูนี่เดินลงเลย
<laughs> อิจฉาอิจฉา
เจอเพชรโอ้โหผู้ชายเดินตามสี่คนต้องสวยขนาดไหน
เอ้
นี่ดูดูดูสะโพกการยักสะโพกก่อน
ย
ฉันรอเธอ มู่หลาน
ใช่เหรอ
ใช่
เนี่ยเหรอ
ใช่เราเดาว่าเป็นมู่หลานละกันเพราะออกหมวยๆหน่อยละกันนะฮะ ชุดมู่หลานวันนี้ก็แสดงโดยน้องปังปอนเออมีชื่อน้องปังปอนละ
อืม อาทำมีแต่รองเท้า
ใส่รองเท้าบูท
ชวบ
ใส่อะไรอ่ะนั่นคืออะไรอ่ะอ๋อแต่เมื่อกี้คือตะเกียบใช่ไหม
เออ ใช่
ชุดแล้วก็ชุด
ช่วยช่วย
รองเท้าบูทอีกไหม
ไม่ต้องแล้ว
โอ้โหยืนหนักนางยืนหนักสามเลยอ่ะนะมีประกบสามนะคะ
เฮ้ย
วิกอุ้ย
เอ้ามีผมมา
วิกผมอ่ะ
ไปผิดอ่ะ
ชุดทุกอย่างพร้อมยกเว้นวิกนี้ถ้านี่
ตะเกียบช่วยตะเกียบจริงปะเนี่ย
ไม่แน่ใจ โอ้โห
โอ้ยเมื่อกี้ได้ด้วย
แต่คือแบบสะเงาะสะแงะมากเลยตอนเนี้ย
อุ้ย
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย ตายแล้วตายแล้ว
ยังไงยังไงผ
โอ้ยรู้องเท้า
ชายเดินดักแล้วผู้ชายเดินดักโอ้โหมี รองเท้าได้ไหม
เฮ้ยรองเท้าไม่มีอ่ะ
ไม่เหลืออะไรเลยตอนเนี้ยชุดชุดก่อนเอาชุดก่อนโอ้โหกางร่มให้
โอเค ลืมไปว่ามีร่ม
รองเท้าอ่ะ รองเท้าได้ไหมไปเอากุญแจก่อนกุญแจกุญแจนิดนึงโอ้ยหลบทันหลบทัน
รองเท้ายังไม่ โอเค
อ่า เพชรนะคะแล้วก็วิกผมโอ้โหผู้หญิงยืนดักนะคะตะเกียบอุ้ย
เอารองเท้าได้เลยเหรอ
ครบหมดแล้ว
เย้
ถึงไหมอุ้ยไม่ถึงอ่ะ คือเราสะสมแบบของที่แบบเรียงตามทางไม่ได้หมดมันก็ทำให้เรานะคะไม่ถึงเส้นชัยแล้วก็ผู้ชายก็ล็อกเกอร์เลย
อืม
ขุดชุดมาจากถังขยะแล้วยังเป็นโควิดอีก
โอ้
สังเกตจากอาการไอเมื่อกี้นะคะตอนนี้นะคะกำลังเดินเฉิดฉาย
โห เลเวลที่ยี่สิบสองนะ
ชุดได้ไหม ขึ้นบันไดนะคะแล้วก็กำลังลงผู้ชายเดินตามสามสองสามคนต้องเสน่ห์แรงขนาดไหนไม่ใช่อะไรกลิ่นตัวแห่งหึงไง
อืม อ๋อ
ฟีโรโมนมันดึง
เอ้า เอ้า เฮ้ย เปลี่ยนกระโปรงอ่ะ
เฮ้ยได้ไหมอุ้ยนึกขึ้นลนสาดน้ำไม่ได้นะอืม
เฮ้ย
ยังไงลงมาแล้วค่ะ
โอ้ตายละ
ไม่ได้สักชุดเลยอะ
ท่อนล่างได้อยู่
ท่อนล่างใช้คำว่าท่อนล่างอะพี่ทิม
<laughs> นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย กุญแจไม่ได้เอาว่ะ
กุญแจมันไม่ทันไงทุกคนไม่ต้องกระโดดอะตรงนู้น
ใช
ตรง่หน้าบันไดนะคะเพื่อนๆ
yes ได้แล้วจ้า ได้แล้ว
เดินมาเร็วๆค่ะเดินมาเร็วๆเลย
อิว
เดินตามฉันมาเลยอ้าว
ครบสามดอกแล้ว
ติ๊ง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 
เอ้า ได้เฉย
อุ้ยได้เฉย
ได้เฉย เฮ้ย Wonder Woman นี่
ใช่ใช่
โอ้ Wonder Woman
วู้วู้
ตอนนี้เรามีอีกสี่คนใช่ไหม เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่แล้วกัน
เหลือกล่องเซอร์ไพรส์อยู่สี่ใบนะคะจะเปิดให้หมด
ใช่